ช่วยได้นะคะ
ไปดู ตอนนี้เพื่อนกำลัง
ไหม เจ้าบ่าว request ให้เพื่อน เจ้าบ่าว request ให้เพื่อนเจ้าบ่าวมาช่วยด้วย ขอรวมกัน100อะได้ไหม
นี่ถือของอยู่
ใช่
Yeah.
เฮ้ยอันนี้หนักนะ
หมดเลยเหรอ
อันนี้ของพี่กอล์ฟพายเพื่อนไปแล้ว
ใช่ครับ Alright, I got this, I got this.
หนักด้วยนะ คะ
Nick, come back. One.
เพื่อนจะต้องกี่รอบคะ ขอ101อะ
101 คนละ20ดิ คนละ20 คนละ20 คนละ20อ่ะคนละ20โอเค
หนึ่งสอง
19 20
หนึ่งสอง
ลืมนับอ่ะเพื่อนเจ้าสาวลืมนับอ่ะทำไงดี
20 แล้วครับ 20
ช่วยกัน ช่วยกันไปพื้น100 ทีค่ะ
โอเค เริ่มใหม่นะไม่ลืมละไม่ลืมละ
อันนี้เพื่อนพี่กอล์ฟเพื่อนพี่กอล์ฟ
เริ่มค่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่ง ห้า หก
ครบอย่าง
เจ็ด แปด
ครบแล้ว
เก้า 10 20
หน้าแดงเลย
Yeah, they kicked us, man.
ยินดีด้วยนะคะเจ้าบ่าว กัลยาณมิตร
เดี๋ยวไปเอาของเพื่อนต่อแล้ว เพื่อนถือมือสั่นละมั้ง
ประตูที่สามเป็นน้องชายนะคะน้องชายของเจ้าสาว
สวัสดีคุณณัฐพงศ์นะครับ
นี่เหมือนในฟิตเนสเลยอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประตูที่3นะฮะ
เหมือนทำไมอ่ะ โอ้ยประตูที่ขายไปแล้วเหรอ
ประตูนี้ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับผมเพราะว่าเป็นน้องชายนะครับ
ประตูที่สาม
ร้อนพี่ร้อนพี่ร้อน ร้อนเหรอพี่ ร้อนเหรอพี่ วิ่งรับลมหน่อยไหมพี่ เอ้าขบวนขันหมากยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยาวอยู่
อุ้ยเจ้าบ่าวจะวิ่งรอบไหมครับเนี่ย เอาเพื่อนๆว่าไงครับขบวนครับอยากเห็นเจ้าบ่าววิ่งไหมครับ วิ่งรอบขบวนขันหมากหนึ่งรอบแล้วครับผม ครับขอบคุณครับ ขอสัมภาษณ์คุณณัฐวงศ์หน่อยครับวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มีงานดีๆอย่างนี้ครับผม
ก็มีความสุขสิมีความสุขมาก
ครับ
เหนื่อยนิดนึง
ครับ
ตอนนี้
โอ้ยแค่นี้คุณบอกว่าเหนื่อยอนาคตคุณไปหลังจากวันนี้ไปคุณต้องใช้พละกำลังนะครับผม
เป็นการแห่ขันหมากสไตล์ล้านนานะครับ
และความแข็งแรงนะครับผม
ที่หนักมาก
ผมจะสอนหลักสูตรให้อีกอย่าง
นี่ฐานอะ
ผมจบวิชาทหารมา
ประมาณ5 กิโลได้
ถึงแล้ว
นั่นถือละ รับน้ำหนักเลยฮึบ
ผมขอวิดพื้นห้าเตรียมหน่อยนะครับเอ้าไม่ใช่
หนักอะ
โอ้ยหนัก
เพื่อนเจ้าบ่าวครับผม
หนักหนักหนัก
หนัก
เอาอีกแก๊งหนึ่งก็ได้ผู้หญิงแก๊ง
ดูเพื่อนพี่ก๊อฟเหงื่อ
เอามีสองแก๊ง
เอาผู้หญิงไหม
เหงื่อไหลเป็นลม
ผมอยากเจอแก๊งที่ทำงานกับที่พี่
อ๋อได้ครับ
ที่ผมเคยเจอเขา
เอาของออฟฟิศครับออฟฟิศมาหน่อยข้างหน้าเลยครับ ตัวไม่ออฟฟิศเฉยเลย มาเลยครับมาเลยมาเลย ทำอะไร
สวัสดีค่ะ เราจำกันได้ไหม
หน้าครบแล้วครบแล้ว เก่งเชียว
ไอ้ยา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 ตัวเด็ดอยู่ด้านหน้าเลยนะจ๊ะผม
ใครวะ
มีกองมีไหมกองมีไหม ผมขอ แห่ลำวง รอบแห่วงขันหมากไปกับเจ้าบ่าว เต้นท่าอะไรก็ได้ที่คิดว่าทุเรศที่สุด
ไม่ต้องซูมขนาดนั้นก็ได้
ทำเพื่อเจ้าบ่าวได้ไหมครับ
เต้นท่าอะไรที่ทุเรศที่สุด
ทำเพื่อหัวหน้าของคุณได้ไหมครับ
เต้นเปล่าดูเต้นดิ
แต่เมื่อวาน
ได้ไหมครับ
Nick could do it.
ได้ครับ เอาครับดนตรีครับ
ดูข้างหลังไง
บรรเลงครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ครับ ขอเสียงตบมือให้เจ้าบ่าวหน่อยครับผม ต่อจากนี้นะครับเป็นเรื่องเงินทองทองนะครับ ครับ ครับ
พร้อมเนาะ
เอออันนี้ที่โหดเพราะว่าเขาเป็นน้องชายของเจ้า
เป็นมงคลแล้วโอเค
น้องชายเจ้าสาว
สาวใช่ไหม เขาก็เลยโหดอ่ะ
ด้านในบอกว่าไม่พอครับขออีกนิดนึงละขออีกนิดนึงนะครับ
นี่ค่ะของน้อง
ผ่านผ่านโอเคผ่าน
โอ้พี่ พ่อครับผมขอวันนี้นานๆผมจะได้ตังค์ที
ครับผม ครับ
พี่ครับ อย่างสุดท้ายแล้ว ตามธรรมเนียมของผู้ชายไทย พี่จะมีความพยายามแค่ไหนที่จะอ่านคาถาอันนี้ออก พี่ครับขอ ล่ามคนหนึ่งครับขอล่ามคนหนึ่งครับ ขอล่ามภาษาไทยครับ พี่ถ้าผมเอาดาราเป็นล่ามให้พี่อ่ะพี่จะว่าอะไรไหม ขอเชิญพี่ก้องหน่อยครับ
พี่กอล์ฟ พี่กอล์ฟเอาของให้เพื่อนเปล่า
ฟังเลยครับ หนักปะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ลูกขอโทษนะคะ
หมายถึงแกพูดก่อนแกพูด
เราก่อน
แกพูดก่อน
รักเมียต้องอดทน
รักเมียต้องอดทน
ต้องเป็นคนเคารพเมีย
ต้องเป็นคนเคารพเมีย
รักเมียต้องส่งเสีย
รักเมียต้องส่งเสีย
อย่าให้เมียต้องสงสัย
อย่าให้เมียต้องสงสัย
รักเมียต้องรักเดียว
รักเมียต้องรักเดียว
เฮ้ยนะพูดดังๆดิ รักเมียต้องรักเดียว
รักเมียต้องรักเดียว
อย่าได้เที่ยวไปรักใคร
อย่าได้เที่ยวไปรักใคร
รักเมียต้องทำใจ
รักเมียต้องทำใจ
ถึงอย่างไรเธอก็เมีย
ถึงอย่างไรเธอก็เมีย
รักเมียอย่าขี้เหล้า
รักเมียอย่าขี้เหล้า ขี้เหล้า
รักเมียอย่าขี้เหล้า
รักเมียอย่าขี้เหล้า
ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย
ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย
รักเมียอย่าอ่อนเพลีย
เมียอย่าอ่อนเพลีย
คนรักเมียต้องแข็งแรง
คนรักเมียต้องแข็งแรง
รักเมียอย่าเที่ยวดึก
รักเมียอย่าเที่ยวดึก
จะเกิดศึกผิดสำแดง
จะเกิดศึกผิดสำแดง
รักเมียอย่างรุนแรง
รักเมียอย่างรุนแรง
ค่อยๆแซงอย่าขับไว
ค่อยๆแซงอย่าขับไว
รักเมียต้องยอมเมีย
รักเมียต้องยอมเมีย
เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
รักเมียต้องเข้าใจ
รักเมียต้องเข้าใจ
ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
รักเมียอย่าเถียงเมีย
รักเมียอย่าเถียงเมีย
คำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
คำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
ชาติหน้ามีฉันใด
ชาติหน้ามีฉันใด
จงจำไว้อย่ามีเมีย
ขอบคุณมากนะครับ รู้สึกว่าโคตรเก่งนี่ไม่ใช่เจ้าบ่าวจะเป็นล่ามที่เก่งมากเลย
เก่งมากครับเหงื่อแตกแล้วนะทำไมฮะ โอเคครับครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เขียนกลองเองมาครับเขียนกลองเองมาเขียนกลองเอง
เขาไม่เขียนครับเขาใช้กันมาหลายอะไรครับคุณพ่อครับ
ผ่านเนาะ
เดี๋ยว
กลับผ่านแล้วค่ะ
ของหนาๆหน่อยนะครับ
โดน
4-5 แผ่นอะไรเงี้ยนะโอ้บางแดดแบบแดดมาทะลุ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับโชคดีครับผม
มีด่านไหม น้องชายยังโหด น้องชายค่ะน้องชาย
น้องชายเจ้าสาว
น้องชายเจ้าสาว อย่างโหดเลย ฮะมีอีกเหรอ
สงสารเพื่อนเขาเลยหนูหิว
เราไม่ยากเลย
อันนี้เป็นประตูที่3นะประตูที่3
ประตูที่3ห้ามจับ
ห้ามจับห้ามลอดห้ามอ้อม
ข้าม
กริ๊งกริ๊ง
ทำไมดีใจกับเขาขนาดนั้นด้วยอ่ะ ดีใจอะไรขนาดนั้น ไปแล้ว ข้างหลัง อันนี้คืออะไรคะหนักหนัก หนักแล้วเพอ เจ้าสาว
ไปแล้วนะครับ บาย